สวัสดีปี๋ใหม่ครับ วันนี้ 15 เมษายนแล้วนะ ได้เวลาดำหัว <laughs> ครับ วันนี้ดำหัวป้อครับ แม่บ่อยู่นะ ไปจาปี้ครับ ปี้อันอยู่กรุงเทพฯ บ่สบาย <laughs> ครับ ก็วันนี้ดำหัวเนาะ ก็ดำตี้เดียวนะ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยต๋ายละไปหลายปี๋ละ นั่น บรรดาหมู่ปี้ป้าน้าอาก็บ่แก่เตื้อ บ่เฒ่าเตื้อ <laughs> เลยบ่ได้ไปดำเตื้อครับ โควิดก็บ่ได้ไปไหนเนาะ ไปไหนก็บ่ใค่ม่วนนะ ก็เลยเงียบๆ หน่อยนะครับ วันนี้เลยดำหัวอี่ป้อนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ตวยนะครับ สำหรับใผตี้ว่าบ่ได้ปิ๊กบ้านเนาะ บ่ได้ปิ๊กบ้าน บ่ได้ดำหัวอี่ป้ออี่แม่ก็ เอาคลิปนี้ดำหัวตวยกั๋นนะครับ นะ แล้วก็สตางค์ถ้าจะอันใส่ดำหัวก็โอนมาหื้อผมแล้วกั๋นเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลวดดำหัวเนาะ มา เดี๋ยวก่อนนะ เตรียมพร้อม แล้วก็ตี้ขาดบ่ได้ครับ มาตวย <laughs> เรียกเขาว่า บ่ห้อยก๋งนี่บ่ใจ้ก้า คนละคนละกั๋น บ่ใจ้ไอ้หนุ่มหล่ายดอย ก็นี่แม่นแล้วเนาะ นะ ตั๋วแต๊ นะ ไป เนื่องในวันขึ้นปี๋ใหม่สงกรานต์บ้านเฮาเนาะ ก็ได้มาดำหัวอี่ป้อนะครับ เมินไหนมาเตื้อ ปี๋ละเตื้อครับ
วันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันปี๋ใหม่ จังขานปี๋เก่าก็ได้ล่วงล้นป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วพญาวัน ก็ได้มาจูจอดรอบเถิงหมู่โส เป๋นลูกเป๋นหลานก็บ่ละเสียยังหีบบ่หลีกยังประเพณี มีข้าวตอกเล่มเตียน ครบมุสาคาถา ข้าวตอกดอกไม้และเล่มเตียน น้ำอบน้ำหอมมาสู่มาคารวะตนตั๋วหาข้าอันเป๋นป้อ แม่นว่าคิดสูตังสอง คิดสิ่งนึ่งประก๋านใด ขอความสุขมาตรปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋าน แม่นว่าสูได้ค้ำตี้ต่ำ ได้ย่ำตี้สูง ได้ค้ำหัวไก่บ่า ค้ำต๋าไก่ฟัง ได้ปากล้ำกำเหลีย บ่ว่าต่อหน้าและลับหลัง จะยกโต้ษอโหสิกรรมหื้อในวันนี้ วันนี้บ่หื้อได้เป๋นบาปได้เป๋นกรรม สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สา
อยู่ดีมีสุข สาธุ อย่าได้เจ็บได้จ๋นเน้อ อ้าว